สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ TheBlackTime ครับ สำหรับเรื่องราวหลอนลี้ลับตำนานความเชื่อ ที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวของตำนานความรักของถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ที่อยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทยครับ เรื่องราวนั้น เรื่องราวนั้นจะเป็นยังไง เรามารับชมได้ใน อี พี นี้ครับสำหรับวนอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนั้น จะตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติดอยนางนอน ที่ตำบลโป่งผา เนื้อที่ประมาณ ห้าพัน ไร่ครับ มีจุดให้บริการนักท่องเที่ยวสองแห่ง ก็คือบริเวณถ้ำหลวง บ้านน้ำจำ และบริเวณขุนน้ำนางนอน บ้านจ้อง มีสภาพเป็นพื้นที่ราบระหว่างหุบเขาหินปูนสูงชันเงียบสงบครับ ถ้ำหลวงเป็นถ้ำหินปูนขนาดใหญ่ เชื่อกันว่ามีความยาวมากที่สุดในประเทศไทยครับ เนื่องจากมีความยาวมากกว่า เจ็ด กิโลเมตร ปากถ้ำนั้นจะเป็นห้องโถง ภายในถ้ำจะพบกับความงดงามของเกล็ดหินสะท้อนแสง หินงอก หินย้อย ธารน้ำและถ้ำลอดถ้ำหลวงยังรอคอยความท้าทายการสำรวจจากนักท่องเที่ยวอยู่ตลอดเวลา เพราะสำรวจไปได้ไม่ถึงที่หมายก็ต้องล่าถอยออกมาด้วยอุปสรรคยากลำบาก ภายในถ้ำและยังมีถ้ำเล็กๆอีกสามแห่งในบริเวณเดียวกัน สามารถเดินเข้าไปชมความงามได้และควรแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยครับโดยในช่วงฤดูฝนนั้นน้ำจะท่วมภายในถ้ำไม่พบหลักฐานทางโบราณคดีครับ สำหรับตำนานความรักของถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนั้นก็จะมีหลากหลายตำนานครับ วันนี้เราเลยยกมาให้เล่าให้ฟัง สี่ ตำนานครับ สำหรับตำนานที่หนึ่ง เล่ากันว่า เจ้าหญิงแห่งเมืองเชียงรุ้ง สิบสองปันนา นั้นหนีตามชายเลี้ยงม้าในวังไปจนถึงที่ราบใกล้แม่น้ำโขง ขณะนั้นเจ้าหญิงก็ทรงพระครรภ์ได้หลายเดือนแล้ว เลยเดินทางต่อไม่ไหวจึงขอรออยู่ที่นี่ ส่วนสามีนั้นก็อาสาออกไปหาอาหารมาให้ แต่หายไปไม่กลับมาอีกเลย ทราบข่าวอีกทีว่า สามีนั้นถูกฆ่าโดยทหารของพระราชบิดา นางนั้นก็เสียใจมาก ได้เอาปิ่นปักผมแทงพระเศียรตนเอง จนเลือดไหลออกมาเป็นสายกลายเป็นแม่น้ำสาย ร่างที่นอนเหยียดยาวจากทิศใต้จรดทิศเหนือ ก็เลยกลายเป็นดาว ก็เลยกลายเป็นดอยนางนอน และตรงท้องที่นูนขึ้น ก็เป็นดอยตุงอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้ครับ สำหรับตำนานที่สอง ได้เล่ากันว่า พญานาคตัวหนึ่งนั้นออกมาตามหาลูกสาวที่ถูกพญาครุฑลักพาตัวไป จบพบลูกสาวนั้นนอนอยู่ตรงบริเวณที่เป็นต้นน้ำ ปัจจุบันเรียกว่าขุนน้ำนางนอน พญานาคขอลูกสาวคืน แต่พญาครุฑนั้นขอแลกกับทองคำ ทุกวันนี้แหล่งน้ำที่พญานาคนำทองคำขึ้นจากบาดาลนั้น เรียกว่าหนองตานาค และบริเวณที่พญานาคส่งทองคำให้พญาครุฑนั้น จะเรียกว่าหนองละกา ส่วนทองคำถูกนำไปเก็บไว้ที่ถ้ำทรายทอง และพญานาคนั้นยังได้สร้างเจดีย์เป็นอนุสรณ์ ซึ่งชาวบ้านเรียกกันว่าพระธาตุจอมนาค มาจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับ สำหรับตำนานที่สามได้เล่ากันว่า เจ้าหญิงเมืองพุกามกรีธาทัพออกตามหาเจ้าชายที่นางรัก นางออกรบและพยายามขยายอาณาเขตเรื่อยมา จนมาถึงเวียงสี่ทวง จึงพบกับเจ้าชาย แต่ปรากฏว่าเจ้าชายหนีหายไปกับสาวสวยชาวเวียงนี้อีกครั้ง นางรู้สึกเศร้าสลดจนตรอมใจตาย ก่อนตายได้อธิษฐานจิต ให้ร่างของนางนั้นกลายเป็นเทือกเขาที่ชาวบ้านพากันเรียกว่าดอยนางนอนนั่นเอง โดยน้ำตาที่ไหลรินกลายมาเป็นชนเผ่า หลายชาติพันธุ์บนภูเขาแห่งนี้นั่นเองครับ สำหรับตำนานที่สี่นั้น ได้เล่าว่า มุมที่เป็นเขานางนอนได้ชัดเจนที่สุด ทางไปอำเภอแม่จันนั้น มีขุนเขาทอดตัวคล้ายผู้หญิงนอนเหยียดยาว เรียกว่าดอยนางนอน เดิมชื่อดอยตายซะหรือดอยสามเส้า ซึ่งเกี่ยวกับตำนานลาวจกเทวบุตรอย่างแนบแน่น ดอยส่วนนี้ที่เรียกศีรษะ เรียกว่าดอยจ้อง หรือดอยจิกจ้อง เดิมเรียกดอยนี้ว่าดอยท่าหรือดอยต้า เป็นดอยของลูกชายปู่เจ้าลาวจกที่รอคอยพ่อ ดอยลูกถัดมานั้นเรียกว่าดอยย่าเฒ่า ซึ่งเป็นภรรยาของปู่เจ้าลาวจก ส่วนดอยอีกลูกหนึ่งก็คือดอยดินแดงหรือดอยปู่เจ้าลาวจก ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในนามของดอยตุงนั่นเองครับ ซึ่งเชื่อกันว่าดอยทั้งสามนี้เป็นที่อาศัยเดิมของ ลาวจักรราช ผู้เป็นต้นวงของพญามังราย ก่อนที่จะเคลื่อนย้ายมาสร้างเมืองหิรัญนครเงินยาง เหนือดินแดงที่เป็นประดิษฐานพระธาตุดอยตุง อันถือเป็นปฐมธาตุแห่งแรกของภาคเหนือนั่นเองครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เชื่อเรื่องตำนาน ความรักของถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้หรือไม่ ลองพิมพ์คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวที่นำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ ก่อนจะจากกันไป ขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง TheBlackTime ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปแล้ว สวัสดีครับ